จากเด็กชายที่รอดตายจากสงคราม สู่ดีไซเนอร์ที่เปลี่ยนโลกแฟชั่นไปตลอดกาล เขาคือคนที่ทำให้ผู้หญิงสวมกางเกงไปทำงานได้อย่างสง่างาม และทำให้ผู้ชายทั่วโลกต้องนิยามคำว่าสูทใหม่ เขาคือคนแรกที่แบนนางแบบผอมเกินไปบนรันเวย์และถ่ายทอดสดแฟชั่นโชว์ผ่านอินเทอร์เน็ต เขาสร้างอาณาจักรมูลค่ากว่าหมื่นล้านยูโร แต่เริ่มต้นจากโต๊ะทำงานตัวเดียวกับเงินที่ได้จากการขายรถ Volkswagen ติดตามเรื่องราวของ Giorgio Armani ชายผู้ไม่ได้ขายแค่เสื้อผ้า แต่ขายไลฟ์สไตล์ที่โลกต้องจดจำใน The Insight X ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Insight X ครับ ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกเทคโนโลยี เทรนด์ธุรกิจ เศรษฐกิจ กรณีศึกษา และเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสก่อนใคร และถ้าคุณชอบคอนเทนต์ที่ทั้งสร้างแรงบันดาลใจและให้ความรู้แบบนี้ อย่าลืมสนับสนุนเราง่ายๆ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวดีๆ จากพวกเรานะครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าผมพูดถึงแบรนด์แฟชั่นอิตาลีที่หมายถึงความสง่างาม ความเรียบหรูและความทรงพลัง ชื่อของ Giorgio Armani คงเป็นชื่อแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึง วันนี้เราจะมาเจาะลึกชีวิตและกลยุทธ์ที่ทำให้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นแค่ดีไซเนอร์ แต่เป็นผู้สร้างอาณาจักรทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ครับ จุดเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดาจากนักศึกษาแพทย์สู่โลกแฟชั่น Giorgio Armani เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ที่เมืองปิอาเชนซาทางตอนเหนือของอิตาลี ชีวิตวัยเด็กของเขาไม่ได้สวยหรูเลยครับ เขาเติบโตมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งความยากจนและการขาดแคลนอาหารเป็นเรื่องปกติ เขายังเคยมีประสบการณ์เฉียดตายจากการเล่นกับระเบิดที่ยังไม่ทำงาน ซึ่งเหตุการณ์นั้นได้ฆ่าชีวิตเพื่อนของเขาไป ความฝันแรกของ Armani คือการเป็นหมอ เขาเข้าเรียนแพทย์ที่มหาวิทยาลัยมิลานถึง สาม ปี แต่สุดท้ายก็ตระหนักว่านั่นไม่ใช่ทางของเขา หลังจากออกจากมหาวิทยาลัยและเข้ารับราชการทหาร เขาก็ได้เริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่ห้างสรรพสินค้า ลาลินัสเชนเต้ ในมิลานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่นี่เองครับ คือมหาวิทยาลัยที่แท้จริงของเขา เขาเริ่มต้นจากการเป็นนักจัดแสดงสินค้าหน้าร้าน หรือ Window Dresser เรียนรู้ว่าการนำเสนอสร้างการรับรู้ได้อย่างไร ก่อนจะขยับไปเป็นพนักงานขายเสื้อผ้าบุรุษ ซึ่งทำให้เขาได้เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสไตล์และตัวตนของลูกค้าโดยตรง นี่คือจุดที่แตกต่างจากดีไซเนอร์คนอื่นที่อาจจะเรียนจากโรงเรียนแฟชั่น แต่ Armani เรียนรู้จากหน้างานจริง ๆ ครับ การปฏิวัติวงการแฟชั่น Soften Menswear Harden Womenswear ในช่วงทศวรรษที่ หกสิบ Armani ได้ทำงานกับนิโน สรุตตีดีไซเนอร์ชื่อดัง และได้พบกับเซอร์จิโอ กาเลออตติ สถาปนิกที่ต่อมากลายเป็นทั้งคู่ชีวิตและคู่ธุรกิจคนสำคัญ กาเลออตติคือคนที่ผลักดันให้ Armani ออกมาสร้างแบรนด์ของตัวเอง โดยถามเขาว่าทำไมคุณถึงออกแบบเสื้อผ้าดีๆให้คนอื่น ทำไมไม่ทำภายใต้ชื่อของคุณเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า Giorgio Armani ซี พี เอ ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยเงินทุนเริ่มต้นเพียง หมื่น ดอลลาร์ที่ได้มาจากการขายรถ Volkswagen ของพวกเขา คอลเลกชันแรกของเขาสร้างปรากฏการณ์ทันทีครับ Armani ทำในสิ่งที่เรียกว่าทำให้เสื้อผ้าผู้ชายอ่อนตัวลง และทำให้เสื้อผ้าผู้หญิงแข็งแกร่งขึ้น to soften men's wear and harden women's wear สำหรับผู้ชายเขาฉีกโครงสร้างสูทแบบเดิมๆที่แข็งทื่อทิ้งไปนำเอาวัสดุบุไหลออก ใช้ผ้าที่นุ่มนวลและทิ้งตัวทำให้สูทของเขาสวมใส่สบายแต่ยังคงความสง่างามและทรงพลัง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการแฟชั่นบุรุษ เทียบเท่ากับการปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยทีเดียวสำหรับผู้หญิงเขาได้มอบเครื่องแบบให้ผู้หญิงทำงานยุคใหม่ ในยุคที่ผู้หญิงเริ่มเข้ามามีบทบาทในโลกธุรกิจมากขึ้น Armani ออกแบบ power suit ที่ดูเรียบโก๋ทรงพลัง แต่ไม่ดูแข็งกระด้างจนเกินไป มันคือเสื้อผ้าที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกมั่นใจและสง่างาม ในโลกที่เคยถูกครอบงำโดยผู้ชาย กลยุทธ์สู่แบรนด์ระดับโลก พลังจากฮอลลีวูดและวิสัยทัศน์ที่มาก่อนกาล จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Armani ดังไประดับโลกคือภาพยนตร์เรื่อง American Gigolo ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ การที่ริชาร์ดเกียร์สวมใส่ชุดของ Armani ทั้งเรื่องทำให้แบรนด์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและมีระดับในทันที Armani เข้าใจเป็นอย่างดีว่าเสื้อผ้าสามารถเล่าเรื่องราวในภาพยนตร์ได้อย่างไร และเขาก็ใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาด จากจุดนั้นเขากลายเป็นผู้บุกเบิกแฟชั่นบนพรมแดง Red Carpet Fashion ในยุคที่ยังไม่มีใครสนใจเรื่องนี้อย่างจริงจัง Armani เป็นคนแรก ๆ ที่เข้าไปติดต่อนักแสดงเพื่อออกแบบชุดให้ใส่ในงานประกาศรางวัลออสการ์ เขาทำให้พรมแดงกลายเป็นรันเวย์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก นอกจากนี้เขายังมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวล้ำในอีกหลายด้านครับ เป็นดีไซเนอร์คนแรกที่แบนนางแบบผอมเกินไป โดยให้ความสำคัญกับค่า บี เอ็ม ไอ เพื่อส่งเสริมมาตรฐานสุขภาพที่ดีในวงการ เป็นคนแรกที่ถ่ายทอดสดแฟชั่นโชว์ผ่านอินเทอร์เน็ตในปี สองพันเจ็ด เปิดโลกแฟชั่นที่เคยเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มให้ทุกคนเข้าถึงได้ อาณาจักร Armani มากกว่าเสื้อผ้าคือไลฟ์สไตล์ Armani ไม่ได้หยุดแค่เสื้อผ้า เขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า Total Look หรือ Armani Lifestyle เขาขยายแบรนด์ไปสู่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างชาญฉลาด ตั้งแต่ Emporio Armani และ Armani Exchange เอ เอ็กซ์ เพื่อเจาะกลุ่มตลาดที่เด็กลงและเข้าถึงง่ายขึ้น Armani Beauty ร่วมมือกับ L'Oreal สร้างไลน์น้ำหอมและเครื่องสำอางที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง Armani Casa และ Armani Hotels ขยายไปสู่วงการออกแบบตกแต่งภายใน และโรงแรมหรูในดูไบและมิลาน สิ่งที่น่าทึ่งคือ เขาสามารถสร้างแบรนด์ย่อยมากมาย โดยไม่ทำให้คุณค่าของแบรนด์หลักลดลงเลย เขาเข้าใจลูกค้าในทุกระดับ ตั้งแต่เสื้อผ้าโอโตกูทัวหรือ haute couture ที่ผลิตเพียงไม่กี่ชิ้นในโลก ไปจนถึงเสื้อผ้าแนว streetwear บทเรียนความสำเร็จจาก Giorgio Armani เรื่องราวของ Armani สอนอะไรเราบ้างครับ หนึ่ง. เรียนรู้จากหน้างานจริง ประสบการณ์ที่ห้างสรรพสินค้าคือรากฐานที่ทำให้ Armani เข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ในตำราเรียน สอง. กล้าที่จะปฏิวัติ เขาไม่ได้เดินตามเทรนด์แต่สร้างเทรนด์ขึ้นมาใหม่ การทลายโครงสร้างสูทแบบเดิมๆ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด นอกจากนี้เขายังสร้างไลฟ์สไตล์ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ Armani นั้นได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Total Look หรือ Armani Lifestyle ขยายแบรนด์ไปสู่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างชาญฉลาด เข้าใจพลังของสื่อและวัฒนธรรม เขาใช้ภาพยนตร์ดนตรีและกีฬาเป็นเครื่องมือในการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก ตั้งแต่หนังฮอลลีวูดไปจนถึงการออกแบบชุดให้ทีมฟุตบอลและทีมโอลิมปิก ความเรียบง่ายคือหัวใจ แม้เขาจะสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ แต่ Armani ก็ยังยึดมั่นในปรัชญาความเรียบง่ายและวินัยในชีวิตส่วนตัว ซึ่งสะท้อนออกมาในงานออกแบบของเขาที่ว่า ความสง่างาม ไม่ใช่การเป็นที่สังเกต แต่คือการเป็นที่จดจำ Elegance is not about being noticed, it's about being remembered. จากเด็กชายในเมืองเล็ก ๆ ที่รอดพ้นจากสงคราม Giorgio Armani ได้สร้างมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สินมหาศาล เขาเปลี่ยนวิธีที่คนแต่งตัว มุมมองที่คนมีต่อตนเอง และปฏิสัมพันธ์ระหว่างแฟชั่นกับวัฒนธรรมภาพยนตร์ กีฬาและสถาปัตยกรรม เรื่องราวของเขาคือบทพิสูจน์ว่าวิสัยทัศน์ ความกล้าที่จะแตกต่าง และความเข้าใจในมนุษย์อย่างลึกซึ้ง สามารถสร้างอาณาจักรที่ยืนหยัดเหนือกาลเวลาได้อย่างแท้จริงครับ หวังว่าเรื่องราวของ Giorgio Armani ในวันนี้จะให้ทั้งแรงบันดาลใจและมุมมองใหม่ๆกับคุณผู้ฟังนะครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมสนับสนุน The Insight X ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวดีๆจากพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Insight X, Technology Business, your next step.